สวัสดีครับผมพี่น้องครับ โอ้ย มีปลาเข็งอยู่สองตัว เข็งหาบ่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะไปหาใส่เขียงมาใส่เบ็ดดอก เหยื่อปลาเน่า เหม็นบักคักเลย เงียบเฮา พี่น้อง มีปลาเป็นอยู่สองตัว ไป ใส่เลาะเถียงนาเจ้าของนี่แหละ เหยื่อบ่มีพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องออกมาใส่ กบหลายอยู่ ใส่หลังหนึ่ง สิใส่ลงไปทั้งสางพี่น้อง ใส่สามสี่หลังก็พอ เป็นจั่งใดเหยื่อบ่มี ใส่ปลาเน่า สิเข้าบ่ปลาเน่า ย่านบ่เข้า ถ้าบ่มีปลาเป็นเข้ายากครับ ที่ปลาเป็นอยู่สองตัว ไป ใส่ซ้ำที่ใส่ได้ล่ะครับ เสียงกบกระโดดลง วางหัน เสียงกบกระโดดลงน้ำ กบหลายแถวนี้ ลองใส่แต่ปลาเน่ามั่งพี่น้อง มันสิเข้าบ่ ปลาเน่าอย่างเดียว มือก็เหม็น หมาก็มานำ ไป ลุยครับผม หมดแล้ว หลังสุดท้ายครับผม มีปลาตัวเดียว ปลาเป็นนี่ตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวใส่แค่ห้าหลังครับ เหยื่อบ่มี เอ้า เฮ็ดจั่งใดได้ ถ้ามาลุ้นกันมื้ออื่น มื้อแลงจะไปหาไต่เขียด ใส่เบ็ดก่อน ปลามันบ่ลงพี่น้อง บ่ลงก็บ่มีเหยื่อ ใส่แต่เหยื่อเก่าๆอยู่นี่ ถ้ามีปลาเข็ง โอ้ ถืกดีขนาด อันนี้ปลาเน่า มันสิถืกซ้ำบ่ กบกะห่างๆ ย้านบ่ถืกอยู่ล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้ามืดตี 5 ครึ่ง คือเก่าแล้วครับผม ในเวลามายามแยบเฮาล่ะ เหยื่อบ่ดีครับมื้อนี้ พี่น้อง บอกเลยว่าเหยื่อบ่ดี เป็นปลาสับ ปลาเน่า เซาใส่แล้วล่ะ เทถิ่มหมดล่ะ มันเหม็นครับ บ่แม่นหยังเด้ ติดมือ หลังแรก มันบ่เข้าครับผม ถิ่มหมดแล้วพี่น้อง เหม็นโพด คืนก็หาไต่เขียดไว้อยู่ ไปหาใส่เบ็ด ได้ประมาณ 30 ตัว บ่เข้าครับ เหยื่อบ่ดี เดี๋ยวยามมีเหยื่อดีๆ ก็สิใส่อีก นี่มันปลาเน่าซื่อเนาะ มันบ่เข้าดอก นั่น หม่องมีกบกับบ่เข้าครับ กบหลายเลยพี่น้องหม่องนี้ บ่เข้าคือเก่า เหยื่อบ่ดี ถ้ามีปลาเป็นเข้าแล้ว กบเข้าแล้ว ถ้ามีปลา ปลาเข็งเป็นๆ เห็นบ่ครับ บ่เข้าจักหลังเลยพี่น้อง เสียเวลาถิ่มซื่อๆ เสียเวลามาใส่ซื่อๆ เฮ็ดให้เหม็นมือซื่อๆ ตัวนี้ บ่เข้าพอหลัง ปลาก็เน่าครับโพด บ่เข้าจักหลังดอกพี่น้อง หลังสุดท้ายใส่ปลาเป็นตัวหนึ่ง สิได้จักตัวบ่เอา สิได้ไปป่นจักตัวบ่ นั่นเขาอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่ง เออที่นั่นไหม ว่าดิมีแนวไปกินเนี่ยพี่น้อง โอ้ยปลาดังนี้มีปลาเป็น ฝนลิ้นตัวนี้ ตัวเดียวครับพี่น้องครับนี่ นี่แหละผลงานเฮา หลังนี้มีปลาเป็นเลยครับผมมีปลาเป็นบ่เข่าเดี๋ยวนี้ เอ้ย เกียดีกับเขา เนี่ยปลาเข็กหน่อยบ่เหลือแล้ว ปลาสับปลาเน่าซื่อๆมันบ่เข่า ขออภัยได้หลายบ่หมาน ฝนปล่อยๆครับนี่ตอนนี้ ฝนลงฤดู ผลงานแต้มเดียวขอเลาะพี่น้อง ขี่ลายคักแท้ ใส่เบ็ดดีกว่า ถ้ามีเหยื่อค่อยใส่ไหม ใส่น้าเจ้าของนี่ล่ะ กบหลายอยู่